สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับ ISUZU ร่วมกับคู่แข่งมอเตอริ่งครับมีเรื่องมาแนะนำครับสำหรับท่านที่ใช้รถสีขาวนะครับวันนี้ครับจะมี trick ดูแลรถสีขาวให้เท่เกินใครครับแล้วก็ไม่หม่นหมองด้วยอันดับแรกเลยครับจอดรถในร่มนะครับเลี่ยงการจอดรถกลางแจ้งนะครับเมื่อแดดแรงๆนะครับก็ใช้ผ้าคลุมครับกัน ยู วี นะครับในกรณีที่เลี่ยงไม่ได้นะฮะต่อมาครับล้างรถครับอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งครับโดยแยกฟองน้ำเป็นสามส่วนใช้สำหรับล้างตัวถังส่วนบนนะครับแล้วก็ส่วนชายล่างตัวถังแล้วก็ส่วนล้อนะครับพร้อมทั้งแยกถังน้ำนะฮะสำหรับการล้างรถเป็นสองถังนะครับ คือถังที่ผสมแชมพูนะครับแล้วก็ถังน้ำเปล่านะครับสำหรับล้างฟองน้ำที่ใช้ทำความสะอาดรถแล้วนะครับ เพื่อเลี่ยงครับไม่ให้เศษสิ่งสกปรกนะครับซึ่งก็เป็นอันตรายต่อสีรถนะครับติดไปกับฟองน้ำที่จะนำไปใช้ล้างรถนั่นเองครับสามครับเลือกใช้แชมพูล้างรถที่มีค่า พี เอช เป็นกลางนะครับเพื่อป้องกันความเสียหายของสีนะครับที่อาจจะเกิดจากความเป็นกรดหรือว่าด่างมากเกินไปสี่ครับแนะนำเลยครับใช้ดินน้ำมันครับแล้วก็คลีนเนอร์แว็กครับทำความสะอาดคราบไคลที่ติดบนตัวถังโอ้โหเอี่ยมเลยทีนี้และสุดท้ายครับเคลือบสีรถเป็นประจำครับอย่างน้อยเดือนละครั้งคุณผู้ชมครับ